I didn't hear what you were saying.
สวัสดี ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนโยคะกับดีเจบอลนะคะ วันนี้โยคะที่เราจะมาเรียนกันนั้นจะมีห้าท่าด้วยกัน ได้แก่ท่ายืน ท่านั่ง ท่าทรงตัว ท่านอนคว่ำ และก็ท่านอนหงายนะคะ อ่าเราจะมาเริ่มที่ท่าแรกกันเลย ได้แก่ท่ายืนนะคะ เราจะมาเรียนท่ายืน ท่ายืนก็คือท่าเก้าอี้ ท่าเก้าอี้ของเราก็จะเป็น อ่า เราจะมายืนอ้าขวาอย่างนี้ เราจะเอามือสองมือพนมมือเหนือศีรษะ แล้วเราก็จะโน้มตัวลงอย่างนี้ แล้วเราก็เอาฝ่าเท้าหงายขึ้นมา แล้วก็เกร็งไว้ที่ห้าวินะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว เรามาเริ่มกันที่ท่าสองกัน ได้แก่ท่านั่ง อ่า เราจะมาทำท่านั่งกันนะคะ ท่านั่งของเราก็จะเอามือคุกเข่าอย่างนี้ เป็นท่างูนะคะ เป็นท่างู แล้วเราก็จะเอนตัวไปอย่างนี้ เอามือสองข้างอย่างนี้ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ แล้วก็ อืม นี่นะครับท่างูนะคะ อ่า เรามาอยู่กันที่ท่าสามกัน ได้แก่ท่าทรงตัว ท่าทรงตัวของเราวันนี้จะเป็นท่าต้นไม้นะคะ เราจะยืนทรงตัวนิ่งๆ เอาเท้าซ้ายมาทำเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็เอามือขวายกมือเหนือศีรษะ แล้วก็เอนตัวไปด้านซ้าย ห้าวินาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าค่ะ เรามาอยู่กันที่ท่าสี่นะคะ ได้แก่ท่านอนคว่ำนะคะ ท่านอนคว่ำของเรา เราจะทำท่านอนคว่ำอย่างนี้นะคะ ท่านอนคว่ำของเราจะเป็นท่าเด็กนะคะ ท่านอนคว่ำของเราก็จะนอนนอนไป แล้วก็เอามืออย่างนี้ เอาหัวขึ้นมาอย่างนี้ เอามือขึ้นมา เอาหัวมุดขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นคือท่าเด็กนะคะ ต่อไปท่าที่ห้าคือท่านอนหงายนะคะ เราจะมานอนกัน อ่า ท่านอนหงายของเราชื่อว่าท่าเพชร อ่า เรานั่งก่อนดีกว่าค่ะ เราต้องคุกเข่า แล้วเราก็นอนหงายไป แล้วก็นอนหงายไป ยกมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาค่ะ จบไปนะคะ ห้าท่า เราจะมาท่าปิดท้ายกัน ในการทำภารกิจของเราครั้งนี้ ห้าท่า อันนี้คือท่าศพนะคะ อ้าว เงียบๆเข้าไว้ หายใจลึกๆ หนึ่งสองแล้วก็ลืมตาขึ้นค่ะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับห้าท่าของเราวันนี้ได้แก่ท่ายืนท่านั่งท่าทรงตัว ท่า ท่านอนคว่ำและท่านอนหงายค่ะ ไว้โอกาสหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับกับโยคะกับดีเจบอลนะคะ โอกาสวันนี้ดีเจบอลขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
I didn't.